มังงะเรื่อง พ่อของฉันเป็นเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนที่ 1 ป้าป๋าดูหนูสิ ป้าป๋าเมื่อวานที่โรงเรียนอนุบาลจัดประชุมผู้ปกครอง คุณครูถามหนูว่าทำไมป้าป๋าไม่มา หนูบอกคุณครูไปว่าป้าป๋าเป็นฮีโร่ช่วยโลกแต่ตอนนี้บาดเจ็บขยับร่างกายไม่ได้ ป้าป๋า มาม้าโดนรังแกอีกแล้ว เมื่อคืนหนูเห็นมาม้าแอบร้องไห้ ป้าป๋ารีบหายไวๆได้ไหม จะได้มาสั่งสอนคนนิสัยไม่ดี หนูน่ะ เสี่ยวเยชง เธอร้องไห้ที่นี่อีกแล้วหรอ ฉันไม่ได้ร้อง ฉันได้ยินมาว่าแม่ของเธออยู่ข้างนอกตลอดทั้งวัน ไม่สนใจที่จะมาหาเธอเลย ส่วนพ่อเธอก็เป็นคนพิการได้แต่นั่งเป็นผักอยู่บนรถเข็น น่าสงสารจริงๆ โจเสี่ยวฮู่ ถ้านายยังว่าพ่อกับแม่ของฉันอีก ฉันจะทุบตีนาย เธอกล้าหรอ เธอคิดว่าจะเอาชนะฉันได้หรือไง ถ้าเธอกล้าทำร้ายฉัน ฉันจะควักลูกตาของเธอออกมา เจ็บ แล้วนายกล้าดียังไงมาทำร้ายฉันแบบนี้ เสี่ยวฮู่ นางเด็กนี่กล้าดียังไงมาทำร้ายลูกของฉัน เธอทำตัวเหมือนเป็นสัตว์ป่าไม่มีการศึกษา แม่ครับผมเจ็บ อะไรของเธอ ทำหน้าแบบนั้นหมายความว่ายังไง ขอโทษ ไปขอโทษเสี่ยวฮู่เดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันนะ คุกเข่าลง โอ้ย ฉันไม่ผิด เขาเป็นคนมาทำร้ายฉันก่อน แล้วทำไมฉันต้องขอโทษด้วย ยายเด็กนี่ จะไม่ขอโทษหรอ เจ็บ ฉันไม่ ขอโทษเขาซะ ฉันไม่ขอโทษ พวกคุณทุกคนเป็นคนเลว ยายเด็กนี่ วันนี้ฉันจะสั่งสอนเป็นบทเรียน เกี่ยวกับมารยาทให้แกเอง นั่นลูกสาวฉัน ใครใช้ให้แกแตะต้องเธอ อะ หลินเฟิง ใครกล้าทำร้ายลูกสาวของฉัน อัก ต้องตาย ตอนที่ 2อัก ต้าฮู ไอ้คนสารเลว แกกล้าทำร้ายเขาได้ยังไง คอยดูให้ดีเถอะ ฉันจะเรียกตำรวจมาจับแก ตบนี้สำหรับเธอ จำไว้นะว่าวันนี้เธอรังแกลูกสาวฉัน แต่ฉันไว้ชีวิตเธอ ไว้จงใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มค่าซะเถอะ อาก ฮะ ฮะ ชายเพียงคนเดียว แต่กลับสามารถหยุดกองทัพนับหมื่นของฉันได้ หลินเฟิง นายคู่ควรที่จะเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุด แต่วันนี้นายจะต้องตายด้วยน้ำมือของบุตรชายทั้งเจ็ดของพันธมิตรตะวันตกของฉัน ฮึบ ฉันหลินปกป้องที่นี่มา6 ปีแล้วทำไมนายถึงยังรออะไรอยู่ล่ะ หลินเฟิง นายเคารพนายในฐานะบุรุษ การต่อสู้ไม่จำเป็นต้องพูดมาก หลินเฟิง ตายซะเถอะ อัก ได้ยังไงกัน นายอ่อนแอเกินไป อ่อนแอเสียยิ่งกว่าผู้คนนับหมื่นโจมตี แต่พวกเขาไม่สามารถแตะฉันได้แม้แต่นิ้วเดียว ถ้าจะโทษก็โทษตัวเองที่อ่อนแอซะเถอะ พวกแกทุกคนเป็นสิ่งกีดขวางระหว่างทางกลับบ้านของฉัน การต่อสู้ครั้งนี้ ประเทศที่ก่อตั้งก็จะสงบลงสักที อุก ชินเอ๋อยังคงต้องการการปลูกถ่ายไขกระดูก ฉันไม่สามารถล้มลงตรงนี้ได้ ป๊ะป๋า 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 มาให้พ่อกอดหน่อยสิ พ่ออยากขอโทษลูกเป็นร้อยๆครั้ง ป๊ะป๋า ใช่ป๊ะป๋าจริงๆ ถ้าเกิดเรื่องนี้แบบนี้ขึ้นอีก ฉันจะฆ่าล้างตระกูลของแก โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ